พบกับภาพความประทับใจของคอนเสิร์ตที่ปลุกความคลาสสิกของเพลงลูกกรุงขึ้นมาอีกครั้ง ในสำเริงฟังสำราญกรุง by Majung Special
ตื่นเต้นแล้วก็มาตั้งแต่เที่ยงเรียกว่าฟิน
ดีใจที่ได้มาคอนเสิร์ตนี้ค่ะ เหมือนชีวิตวัยสาวกลับเข้ามาอีกค่ะ
แหมมันสมบูรณ์เลยอยากจะบอกว่าเป็นสมบูรณ์ฟังและก็สำราญใจมากเลยครับ
ที่แรกคิดว่าเป็นผู้ใหญ่คงจะไม่มันนะครับ พลิกความคาดหมายครับ ทุกๆท่านอารมณ์ดีเฮฮาเขายังมีพลังอยู่นะครับ ยังมีไฟยังมีความเฮฮาอยู่เยอะมาก ซึ่งถ้าใครไม่ได้สัมผัสก็คงไม่รู้ว่าที่ผมพูดถึงหมายความว่าไง
เมื่อกี้ตอนเราร้องรักคุณเข้าแล้วก็บอกว่าเหมือนแม่กับลูกร้องด้วยกันเลย
วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน เวลา 3 ทุ่มตรง ทางช่อง Majung The Original TV
คือพี่มีความเห็นว่าลูกกรุงเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ตายค่ะ ยังไงยังไงก็ไม่มีคนลืม นักร้องตายไปแล้วมันก็ยังอยู่นะคะ
ไม่ยอมตายง่ายๆหรอก
<laughs>